ต้นใหญ่ขึ้นแล้วครับดิ้นมากไม่ได้ครับ โอ้โหดิ้นมากไม่ได้ครับ โอ้ปลด safe ครับลืมปลด safe อีกครับโอ้ยเซ็งเลยครับ โอ้โหเซ็งเลยครับโอ้ดีนะครับที่ทัน โอ้โห safe ก็ไม่ได้ปลด ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ปลด safe โอ้ดีนะครับที่ทัน เกือบไม่ทัน โอ้ไม่ดิ้นฮะใส่โดนจุดน็อกพอดีโอ้เต็มหัวเลยครับ โอ้โหกำลังจะลงแล้วด้วยครับเอ้าหลุดครับโอ้โหตายแล้ว ขาดครับ โอ้โหขาด เดี๋ยว โอ้ตายแล้วครับต้องลงไปงมแล้วโอ้ยังอยู่ฮะ โอ้โหหลุดครับ เอาไงดีวะ โอ้โหหลุดครับหลุดทั้ง ลูกดอกแต่ตายแน่ครับต้องลงงมมาได้ฮะ เอาไงดีวะ โอ้ย แต่ต้องลงงมซะแล้วครับ ตายฮะมันไม่ดิ้นนะฮะ เอาไงดีวะ โอ้โห โอ้ตายแล้วด้วย ไม่น่าจะไปไหนได้นะ โอ้ยไงดีวะ ต้องลงงมฮะ โอ้ย หลุดได้ไงฮะ ลูกดอกหลุดได้ยังไง อืม ตายแล้วล่ะครับที่แน่ๆต้องลงไปดูครับ โอ้นี่ครับ ช็อตสองฮะ ช็อตที่สองครับ โอ้โห นี่ เต็มหัวเลยฮะ แต่ว่าต้องลงไปงมหลุดให้ลูกดอกหลุดครับ เข้า เข้าเต็มหัวนี่พอดี นะครับไปไหนไม่ได้ครับมันน็อกแล้วฮะ นะครับ ดีถ้าไม่วิ่งใต้น้ำ พอมัน หลุดแล้วก็อยู่ตรงที่หลุดฮะ ค่อยๆงมฮะ แต่ยังไม่ตายฮะ โอ้เต็มหัวนะครับ โอ้ดีฮะงมมาได้ฮะ ต้องลงไปงมข้างล่าง เพราะว่า มันหลุดตรงที่ตื้นๆนี่นะ แต่ลูกดอกหาไม่เจอนะเสียดายลูกดอกเหมือนกัน ไม่ หลุดครับ โอ้โหตัวเป็นโลนะเนี่ย ก็เกือบโลนะโลนะ หลุดนะครับลงไปงมฮะ มันเข้าหัวเต็มๆเหมือนโดนทุบหัวเลย โดนกลางหัวเต็มๆ เจาะหัวนะครับน็อกครับ ไปไม่ได้ให้นิ่งอยู่ข้างล่าง ค่อยจับเอานะ โอเคโชคดีไป แต่เสียลูกดอกครับมันหลุดนะ